สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันสั้นๆ รุ่นเก่าเราไม่ทิ้ง เพราะ Apple ปล่อย iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดเก้า ตัวเต็มออกมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ สำหรับ iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดเก้า รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ไม่มีฟีเจอร์อะไรใหม่นะครับ เป็นการอัปเดตด้านความปลอดภัย ป้องกันการประมวลผลภาพที่ออกแบบมาเพื่อจุดประสงค์ร้าย ทำให้อาจมีการทำงานเบื้องหลังโดยที่เราไม่อนุญาตครับ เช่น อาจมีการแอบดูข้อมูล หรือขโมยข้อมูลส่วนตัวของเราได้ แนะนำว่าควรจะอัปเดตกันด่วน เพื่อปกป้องข้อมูลส่วนตัวของเราครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตที่มาให้แปลกใจนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อความเร็วและแบตเตอรี่ เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ